จริงๆฝีดาษลิงเนี่ยไม่ใช่โรคอุบัติใหม่นะมันมีการติดเชื้อกันเกือบทุกๆปีนะฮะส่วนใหญ่เขาสืบประวัติได้คนที่ติดเชื้อเนี่ย
ครับ
ต้องเคยเดินทางไปแอฟริกาประเทศที่มีการแพร่ระบาดที่นั่นอยู่แล้วนะไอ้การที่ชื่อว่าฝีดาษลิงเนี่ย มันไม่ได้ติดจากลิงเท่านั้นนะอันนี้ต้องบอกว่าเหตุผลที่มันได้ชื่อนี้เพราะว่ามีการค้นพบไวรัสตัวนี้ครั้งแรกในลิงในห้องแลบนะฮะเมื่อปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาก็เลยตั้งชื่อมันว่าเป็นฝีดาษลิงแต่จริงๆแล้วมันสามารถติดจากสัตว์อื่นๆได้เยอะเลยนะโดยเฉพาะสัตว์ฟันแทะนั่นเองเรียกว่าเป็นแหล่งรังโรคของเชื้อตัวนี้มากกว่าลิงด้วยซ้ำไปนะครับ ปกติคนที่ติดเชื้อนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็คือมีประวัติว่าอาจจะไปสัมผัสสัตว์ที่ติดเชื้อในแอฟริกาแล้วเดินทางออกนอกประเทศนะแต่ครั้งนี้มันไม่มีประวัติเลยว่า เขาไปสัมผัสสัตว์เลยมีข้อสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วอาจจะแพร่เชื้อจากคนสู่คนนะฮะในครั้งนี้ที่มันติดกันทั่วโลกเลยครับแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ติดง่ายเหมือนโควิดนะนี่ต้องบอกก่อนก็คือการติดหลักของเขาเนี่ยก็คือการสัมผัสผู้ติดเชื้อด้านผิวหนังอ่าพวกหนองถ้าไปโดนเนี่ยแล้วเรามีแผลเนี่ยอาจจะติดได้ และทางอ้อมอีกทางนึงก็คือใส่เสื้อผ้าสมมุติเขามีหนองแล้วเสื้อผ้าเนี่ยไปติดตรงนั้นมาหรือนอนเตียงเดียวกันนะฮะมีหนองติดอยู่ที่ผ้าปูที่นอนแล้วไปนอนเตียงเดียวกันก็มีโอกาสติดอีกช่องทางหนึ่งก็คือละอองเสมหะไอจามใส่กันก็ติดได้แต่มันจะไม่เป็นละอองลอยเหมือนกับโควิดดังนั้นการแพร่ระบาดเลยยังไม่ได้รุนแรงเท่านะครับ และสิ่งหนึ่งที่คนเขาสงสัยก็คือไปดูประชากรผู้ป่วยฝีดาษลิงครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายที่เป็น แอล จี บี ที นะเขาเลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่ามันสามารถ แพร่ผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์การร่วมเพศเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่ติดเชื้อนะจากการสัมผัสตามผิวหนังร่างกายกันเนี่ยของคนที่ มีเชื้อนะเสี่ยงอย่างมากที่จะติดเชื้อได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเหตุผลที่ฝีดาษลิงมันมาแพร่ระบาดในปีนี้ปัจจัยมันก็มีอยู่สองอันนะครับที่เขาตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก็คือมันเกิดการแพร่ระบาดอย่างมากในไนจีเรียนะฮะและไม่มีการแก้ไขอย่างถูกต้องตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนกระทั่งสุดท้ายมันก็หลุดออกนอกทวีปแอฟริกา อีกข้อสันนิษฐานก็คือหลังจากที่โลกเราเนี่ยได้กำจัดโรคฝีดาษคนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยแล้วก็หยุดการฉีดวัคซีนไปเลยนะครับ พอเราหยุดการฉีดวัคซีนไปเลยเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันต่อฝีดาษทั้งหมดเนี่ย มันหายไปนะฮะทำให้โอกาสที่เราจะติดเชื้อฝีดาษอย่างนู้นอย่างนี้มันมากขึ้นจนสุดท้ายมันมาแพร่ระบาดอย่างหนักในปีนี้นั่นเอง แต่ต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยซึ่งเคยได้รับฝีดาษมนุษย์มาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะติดฝีดาษลิงเนี่ยคือน้อยกว่าคนยุคหลังที่ไม่ได้รับวัคซีนโรคฝีดาษนะฮะเขามีการศึกษาวิจัยด้วยนะฮะเขาบอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนโรคฝีดาษ
ครับ อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นวัคซีนภาคบังคับต้องฉีดนะโอกาสที่จะติดฝีดาษลิงเนี่ยน้อยกว่ากันถึงห้าเท่าอ่า แล้วทำไมมันถึงมาแพร่ระบาดในยุโรปตอนนี้เขาก็บอกว่าการที่มาตรการโควิดเริ่มผ่อนปรนขึ้นเนี่ยมันมีการชุมนุมกันของคนในที่สาธารณะมากขึ้นเขาบอกว่างานปาร์ตี้ในสเปนแล้วเบลเยียมเนี่ยงานสองงานเนี่ยมันเป็นจุด
อืม
super spreader เนี่ยทำให้คนที่มีโรคอยู่แล้วไม่รู้ตัวเนี่ย ไปแพร่เชื้อสุดท้ายมันก็เลยแพร่ระบาดอย่างหนักตอนนี้ครับ